ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกัน ก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง วันนี้พี่ต่ายจะมารีวิวรุ่นไหน วันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ วันนี้มาขายรถตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้หรือไม่ได้ แต่ว่ามีน้องท่านหนึ่งเอ้ยพี่ต่ายบอกราคาเหมือนอ่ะบอกราคาหน่อยอยากรู้อยากรู้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เออรีวิวอยู่นั่นแหละไม่ขายรถสักทีเอาขายก็ขายวันนี้ <laughs> อ่ะวันนี้เราจะมาขายรุ่นไหนกัน ก็เป็นรุ่นที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ เอาขายคันนี้ก่อนแล้วกันเหยื่อคันแรกของเราเราต้องขายก่อน แต่บอกเลยนะครับ ถ้าอยากได้เขาเนี่ยต้องจองเพราะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วอ่าต้องจองใหม่อ่าทีนี้ ทำยังไงถึงจะได้เจ้าตัวนี้ไปครอบครองนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องสวยน่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็เขาเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินหนักเอาเบาสู้นะครับ ดูหรูแบบเรียบๆ ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็คือแต่งหน้านิดเดียวนะครับ ก็ดูสวยดูงามแล้ว แล้วก็ดูได้นานๆนะครับอ่า ส่วนด้านอันนี้ยังนะครับ น้องขาวน้องขาวเดี๋ยวเราจะมาขายกันวันหลัง วันนี้เราขายเจ้าคันนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเขาขายดีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเขาเป็นตัวไหน มาขายก็ขายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อไหม <laughs> อ่ะรุ่นที่พี่ต่ายจะมาขายวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเรือธงของทางค่าย Isuzu ของเราเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาจัดอยู่ในเกรดของรุ่นท็อปๆเลยทีเดียว ก็ดูจากง่ายๆนะครับ เจ้าตัว Z ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยมาครบมากๆนะครับ เอ บี เอส มีมาให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชัน แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไง สัญญาณการขโมยมีมาให้เรียบร้อยอ่าราคาราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ส่วนจะดาวจะผ่อนเท่าไหร่ เราไปดูกันก่อนว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน เราจะได้อะไรจากเจ้าน้องคันนี้บ้างนะครับ น้องบลอนน้องบลอนเออไหนไหนไหนซิลูกค้าจะได้อะไรจากตัวเองบ้างอ่ามาดูเริ่มแรกนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สิ่งที่เราจะได้ไปกระจังหน้า สอง ชั้นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี อันนี้หรูหราแบบสไตล์รถยุโรปเลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกว่าไฟหน้าแบบนี้นะครับกำลังดังมากๆ เดี๋ยวเราทำคนอื่นก็ทำรับประกันเลย เออ บางคนก็บอกอ่าใช่มาด้าไหมพี่ต่ายเอ้ยอันนั้นอย่าเพิ่งพูด <laughs> เอาไม่เป็นไรอันนี้แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะครับแซวเล่น แล้วก็ไฟหน้าของเจ้าตัวอ่า Z คันนี้นะครับก็จะเป็นไฟไฟหน้าไปแล้วดิเอาไฟตัดหมอกคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวไฟ แอล อี ดี นั่นเองพี่ต่ายเปิดแล้วนะครับแต่ว่าแสงภายนอกจ้ามากไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกนั่นเองมีมาให้ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน มีอะไรมาให้อีกนอกจากระบบความปลอดภัยที่ได้ครบไปนะครับก็ต้องบอกเลยเขาจะมากับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองอ่าถ้า สิบเจ็ด นิ้วไม่พอไม่สะใจลูกค้าสามารถ up size ได้นะครับเป็น สิบแปด เป็น ยี่สิบ แล้วแต่เลือกตามอัธยาศัยแต่ว่าบอกเลยจ่ายตังค์เพิ่มไม่มีแถม <laughs> พอใจปะล่ะ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันบ้างเจ้า เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะฮะล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วไอ้สิบเจ็ด นิ้วแต่บอกเลยว่ายางนะครับเป็นยางเกรดดีมากๆเป็นเจ้ายางของ Bridgestone โรงงานเขาใหญ่มาตรฐานมากๆเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า พี่ต่ายจะได้ไปที่สนามทดสอบของเขาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ บันไดข้างตัวนี้ไม่ต้องเสียตังค์ติดตั้งเพิ่มนะครับราคานี้มีมาให้เรียบร้อยนี่หรูหราเพิ่มไปอีกขั้นนะครับด้วย เขาเรียกว่ายังไงอะกระจกมองข้างไหมเออก็กระจกมองข้างกันเลย <laughs> ก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยเอ๊ะทำไมพี่ต่ายไม่เปิดให้ดูไม่เป็นไรนะครับมือจับตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีมาให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มส่วนใครที่อยากได้ค่างวดนะครับใจเย็นๆก่อนที่เราจะขายของเราต้องบรรยายสรรพคุณของของที่เราจะขายก่อนเนื่องจากพี่ต่ายเป็นนักขายที่ดีนั่นเอง และวันนี้ไม่น่าจะขายได้ <laughs> อ่ะครับก็ล้อแม็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบล้อหน้านั่นแหละเออเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มาตรฐานจากโรงงานนั่นเองแล้วทีนี้เรื่องกระบะบรรทุกนะครับไม่ต้องห่วงเจ้าตัวเกรด Z คันนี้กระบะของเขาออกแบบให้มีความกว้างมากๆนะครับบรรทุกได้เยอะมากๆเออแล้วก็เป็นกระบะชิ้นเดียวแบบไร้รอยต่อนะครับลดโอกาสการเกิดสนิมนั่นเองอ่าทีนี้บรรทุกไปเลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเออใส่ไปเลยของใส่ไปเลยรถทำเงินทำเงินแท้ๆนะครับตัวแคป กระบะท้ายนะครับของเขาเนี่ย ตรงนี้จะไม่ใช้ลวดสลิงนะจะเป็นเหล็กแบบนี้เลยข้อดีของการใช้เหล็กแบบนี้คือเขาจะไม่ยืดนั่นเองจุดยึดนี่มีอยู่สามจุดนี่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็สองจุด แล้วก็สามจุดเออ กันชนท้ายเออไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเรามีกันชนท้ายมาให้จากโรงงานเลยกันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบสอง step built-in เออ ตัวนี้นะครับนอกจากสวยงามและออกแบบไปเข้ากับตัวรถยังช่วยลดแรงต้านตรงกระบะท้ายด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างที่เจ้าตัวเกรด Z คันนี้จะได้มาก็คือ อ่ากล้องมองหลังนั่นเอง เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาดูภายในตัวนี้เป็นแบบ built-in นะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี อันนี้เราเห็นไปแล้ว และทีนี้เรามาดูภายในเขากันบ้าง เปิดให้ดูเลยสำหรับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เราจะได้อะไรจากเขาอีก นี่ ภายในก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยหรูหรามากๆนะครับ เพราะเขาจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นั่นเอง อ่า นี่ ดูไล่จากพวงมาลัยเลยพวงมาลัยนี่เออตอนแรกมองมันเผินนี่คิดว่ารถสปอร์ตที่ไหนได้เป็นรถอีซูซุแบบสปอร์ตนั่นเอง ยังไงก็สปอร์ตอยู่ดีนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตัวนี้จะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงให้ แล้วก็สำหรับเดินทางไกลนะครับ ถนนโล่งๆ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้เมื่อย จะมี cruise control มาให้ควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดก็จะเป็นแบบ Super Vision นั่นเอง อันนี้ขนาดตอนกลางวันแสงจ้าๆนะ พี่ต่ายยังอ่านค่าทุกอย่างบนหน้าปัดได้ชัดเจน เออ ตอนกลางคืนก็สบายตานะครับ ก็สามารถปรับระดับแสงได้ หน้าจอตัวนี้มีมาให้มากถึงไม่ใช่มาก มีมาให้ขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วนั่นเองเออรองรับในส่วนของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max เออท็อปขนาดไหนก็ใช้กับตัวนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องเล่นของ Isuzu เนี่ยระบบความบันเทิงและการของ Isuzu เนี่ยตามยุคตามสมัยได้ทันอย่างแน่นอน อ่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร ตัวเนี้ยบุนุ่มมาให้บุนุ่มมาให้เนี่ยเนี่ยบุนุ่มบุนุ่ม คอนโซลเออ <laughs> โอ้ อะตัวช่องแอร์ตัวนี้เขาก็จะมีสีบรอนซ์เงินมาให้ เดี๋ยวพี่ต่ายไปดู ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะจ๊ะ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังนี่ปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นบนอ่ะทำให้ดูก็ได้ นี่จะเป็นแบบนี้ ตัวสวิตช์แอร์นะครับ ออกแบบให้มีการใช้งานง่ายและมีความหรูหราด้วยที่สำคัญนะครับ เพื่อสุขภาพมากๆ ฟิลเตอร์นะครับของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เออ เจ้าขาวเดี๋ยวแกรอก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะมาขายแก แกรอก่อน วันนี้ฉันขายตัวนี้ก่อน <laughs> ดูตั้งใจขายไม่ขาย เอ้าอยากซื้อนัก เอ้านี่เครื่องคิดเลขมีมาให้ แฟ้มขายมีมาให้ <laughs> เดี๋ยวจะคำนวณราคาให้นะครับ แต่ทีนี้อ่ะเอาจริงๆแล้วแหละก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะบอกเบื้องต้นนะครับ แล้วก็สมมติสมมติว่าใครอยาก ดาวเพิ่มอะไรหลังจากที่พี่ต่ายบอกไปเนี่ยก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่าค่อยถามเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวจะเข้ามาตอบนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาให้ดูให้ดู โอ้ก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆ ใครออกเกรด Z ไปนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ ประตูด้านข้างนะครับโอ้เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันบาท มีการบุนุ่มมาให้ด้วย แล้วก็สวิตช์ กระจกไฟฟ้าเนี่ยหรูหรามากๆ เป็นสีดำ piano black นะครับ ตัวนี้ก็สามารถพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้ กดพับหนึ่งป้าบนะครับ ก็ก็พับให้แล้ว แล้วก็กดอีกป้าบหนึ่งก็กางออกแค่นั้นเอง ไม่พับอัตโนมัตินะครับ เราใช้มือกดเอง เพราะว่าจะปลอดภัยที่สุด เออ นี่ แล้วก็ประตูแคปนะครับเปิดสามารถเปิดได้กว้างถึงเก้าสิบองศาอ่าแล้วทีนี้อ่าพี่ต่ายราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเราจะดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มือนี้ไม่ถนัด แป๊บหนึ่ง อ่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทคำนวณยากมากๆปัดไปเป็น สี่หมื่น บาทนะครับเจ็ดแปดแปดลบ สี่หมื่น บาท อ่ายอดจัดจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปด อ่าดอกเบี้ยนะครับเราคูณด้วย สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คูณเจ็ดบวก เจ็ดสี่แปดหารแปดสิบสี่ ตัวนี้จะอยู่เออไม่ใช่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปด ค่างวดนะครับดาวที่ สี่หมื่น บาทค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับตัวนี้ ถ้าใช้แคมเปญตัวนี้จะมีอะไรแถมบ้างตัวนี้ดอกเบี้ยบอกไว้ก่อนเลยแปดสิบสี่เดือน สี่จุดห้าเก้า นะครับของทุกไฟแนนซ์จะเหมือนกันดอกเบี้ยตัวนี้ลูกค้าได้อะไรไปบ้างจะได้ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทลูกค้าได้ไปฟรีๆแล้วก็ลูกค้าใช้ Isuzu นะครับก็ได้ลดเพิ่มอีก
ห้าพันบาท
นะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะออกที่ Isuzu King ยนต์ก็ได้ลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น สองหมื่น บาทแล้วนะครับสำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็พนักงานของ Isuzu ได้ลดเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเออเป็นไงสุดแล้วเออเป็นไงทีนี้หมดไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรจะกักเลย <laughs> เฮ้ยทำไมพี่ต่ายบอกราคามายังแพงกว่าเพื่อนวะเฮ้ยเรามีที่เด็ดเรามีที่เด็ด <laughs> อ่ะดอกเบี้ย สี่จุดห้าเก้า โอ้พี่ต่ายดอกเบี้ยโหดมากหน้าเลือดมากพี่ต่ายจะหน้าเลือดไปไหนพี่ต่ายจะขายรถสร้างบ้านหรือไงไม่ได้ขายรถสร้างบ้านนะครับเอาแค่พอใช้หนี้รายวันก็พอ <laughs> อ่ะดอกเบี้ยมันแพงไปใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับลูกค้าจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษทันทีจาก สี่จุดห้าเก้า แป๊บหนึ่ง จะเหลือ สามจุดสองเก้า นะครับจาก สี่จุดห้าเก้า เหลือ สามจุดสองเก้า แต่ว่าจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทส่วนลดได้เหมือนเดิมของแถมได้เหมือนเดิมทุกอย่างได้เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเราจ่ายประกันภัยแล้วได้ส่วนลดอ่าทีนี้อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายลอง คูณให้ ไม่ถนัดแป๊บหนึ่งนะ ค่างวดนะครับจะลดเมื่อกี้พี่ต่ายแจ้งไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้จะลดเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยห้าสิบหก บาท เออ แปดสิบสี่ เดือนนะ ซื้อประกันภัยเองดอกเบี้ย สามจุดสองเก้า แล้วก็ค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บาท อ่ะ แต่ทีนี้เอาจริงๆนะครับ ถ้าใครที่มีเงินเยอะ ดาวเพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ยจะอยู่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะ สี่สิบแปด เดือน อันนี้ที่พี่ต่ายดูจะเป็นของธนชาตกับของ Isuzu Leasing เอาของธนชาตละกัน เอาเฉลยไปเลยละกันนะครับ แล้วก็ หกสิบ เดือนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้าเก้า อันนี้ซื้อประกันภัยเองนะ อืม อ่ะ อุปกรณ์ตกแต่งเราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้อะไรบ้าง นี่เบาะแคปเดี๋ยวไม่มีให้จากโรงงาน เดี๋ยวพี่ต่ายแถมให้นะครับ แล้วก็ยางปูพื้นนะครับ ที่อยู่ด้านหลังไม่มี เดี๋ยวพี่ต่ายแถมให้ ไอ้ส่วนตัวด้านหน้าเขามีมาจากโรงงานแล้ว อ่ะ ไม่อยากจะ <laughs> มาได้ข้างมีมาละ ฟิล์มนะครับ ใสๆแบบนี้ร้อนๆ เดี๋ยวพี่ต่ายแถมจัดการให้ กันศาสตร์มีให้เรียบร้อย เดี๋ยวจัดการติดให้นะครับจานรองมือเปิดนะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวใส่ให้ อ่า กระบะไลเนอร์มีให้เรียบร้อย นี่สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ อ่ะ วันนี้เรามาชิมลางกันก่อน ขายไม่ได้ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาขายใหม่ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามพี่ต่าย ก็เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ